สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM จะขอนำเสนอข่าวสารในวงการอนิเมะที่คุณน่าจะสนใจ แต่ก่อนจะไปฟังเนื้อหาข้างใน ถ้าคุณถูกใจคลิปนี้ โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง XOLUM หน่อยนะครับ ว่าแล้วเราก็ไปรับชมเนื้อหากันเลยครับ เรื่องแรก TenSlime จัดอีเวนต์ฉาย movie รอบสุดท้าย และเตรียมประกาศโปรเจกต์ใหม่ เทนเซชิทาระสลามดัตเตเคนหรือชื่อไทยเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้ว ที่มีการทำฉบับภาพยนตร์อนิเมะในชื่อกูเรนโนคิสุนะหรือสกาเลตบอลหรือชื่อไทยสายสัมพันธ์สีชาติ ซึ่งปัจจุบันที่ญี่ปุ่น movie ภาคนี้นั้นก็ทำรายได้ไปมากกว่า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้าน และมีผู้ชมมากกว่า หนึ่งล้านห้าหมื่น คน ล่าสุดก็ได้เตรียมจัดอีเวนต์ฉายรอบสุดท้ายแบบ grand finale กันแล้ว สำหรับอีเวนต์ Grand Finale Screening จะมีการจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม แน่นอนว่าในอีเวนต์นี้จะมีการประกาศโปรเจกต์ใหม่ของซีรีส์ TenSlime อีกด้วย โดยจะเป็นอนิเมะซีซั่นใหม่หรือเปล่านั้น ก็ต้องรอติดตามรับชมกันให้ดีครับผม เกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้ว ได้ประกาศทำฉบับอนิเมะซีรีส์มีทั้งหมดสองซีซั่นด้วยกัน ในเรื่องของซีซั่นที่หนึ่งนั้น เป็นในเรื่องของริมูรุเทมเพส อดีตพนักงานเงินเดือนที่มาเกิดใหม่กลายเป็นสลาม ที่ได้ต่อสู้และพยายามอย่างมาก โดยพยายามไปอย่างเต็มที่กับพวกพ้อง ในการก่อตั้งประเทศอย่างสุดฝีมือ ส่วนในเรื่องของอนิเมะซีซั่นที่สองจะกล่าวถึงริมูรุที่ได้ขึ้นสู่การเป็นหนึ่งในจอมมาร เรื่องต่อไป ULTRAMAN Final Season ปล่อยทีเซอร์ใหม่ และเผยโฉมเกราะสูทเจ้าแม่ Marie ULTRAMAN ฉบับอนิเมะ สาม ดี ซี จี ที่มีการประกาศสร้าง Final Season ล่าสุด ทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการได้มีการปล่อยภาพทีเซอร์ พี วี แรกออกมาให้รับชมกันแล้ว รวมถึงเซอร์ไพรส์ในตอนท้ายอีกด้วย อย่าง ULTRAMAN สูตร Marie นั่นเอง ULTRAMAN เดิมเป็นมังงะแนวแอคชั่นของอาจารย์ชิมิสุเออิจิ และวาดภาพประกอบโดยชิโมกุจิโทโมฮิโร่ ที่มีการตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด ในนิตยสารฮีโร่รายสัปดาห์ ปัจจุบันมีฉบับรวมเล่มทั้งหมด สิบเก้า เล่มด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีการทำเป็นอนิเมะแนว สาม ดี ซี จี บน Netflix จำนวน สาม ซีซั่นอีกด้วย โดยจะเป็นเรื่องราวของฮายาตะชินจิโร่ ลูกชายของฮายาตะชิน โดยปกติแล้วชินจิโร่จะเป็นนักเรียนมัธยมที่แสนธรรมดาเหมือนคนทั่วไป แต่ด้วยพันธุกรรมของ ULTRAMAN ที่ยังหลงเหลืออยู่ในตัวจากพ่อ ก็ทำให้เขานั้นมีพลังพิเศษติดตัวมาด้วย เขาจึงจำเป็นต้องควบคุมพลังของ ULTRAMAN ในตัว เพื่อปกป้องโลกจากความชั่วร้ายที่ได้คืบคลานเข้ามาพร้อมกับชุดสูทนั่นเอง และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ